ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันไทยลีก 2 ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ครับ matchday ที่ 22 ครับ แพร่ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของจันทบุรี FC ครับ เอาละครับ ไปดู 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันเลยครับ แพร่ยูไนเต็ดครับมาในแผน 4-4-2 ครับ ผู้ตัดสินปานุวิทเริ่มเกม ครึ่งแรกครับ จันทบุรี เอลิวาโต้ครับ ฟรีคิกของแพร่ ยิงลูกนี้โอ้โหประสิทธิ์พนมโชคดีได้แต่ยืนมองแล้วครับ ฟรีคิกครับ พงษ์รวิทย์ลองซัดไกลเลยก็บอลข้ามคานออกไปครับ พงษ์รวิทย์ครับเปิดโค้งๆเข้ามาโดนโขกทิ้งออกไปแถว2เก็บได้ไม่มีจังหวะยิงครับ ให้ยานาริศ ออกมาที่พงษ์รวิทย์ เปิดเข้ามาได้มงโฉบแล้ว บอลผ่านหน้าประตูไปครับ ดูจังหวะเตะมุมโดนโขกทิ้งออกมาครับ ยังเป็นเพลย์ของจันทบุรีครับ วราวุธ ให้มาที่ยานาริศครับออกมาทางขวาอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็น พงษ์รวิทย์ครับ ได้ตวัดเปิดด้วยซ้ายเข้ามาเนี่ย บอลโอ้บอลสุดท้ายเหมือนจะไปโดนผู้เล่นแพ้ออกครับ เลี้ยงตัดเข้าในสับหลอกโยกเข้าในอยู่แล้วไหลต่อมา เอลิวาโต้โอ้ยังแต่งอยู่ครับ ขวางออกมาให้ทางซ้ายสุเมธยิงฉลับโอ้ยเข้ามือของประสิทธิ์ครับโอ้โห เท้าซ้ายครับ กติวตาวิ่งข้ามไปพงษ์รวิทย์ให้เข้ากลางมาโอ้โหเราโดนอ่านได้ครับเราจะโดนสวนบ้างครับอาตาไอเนียให้มา โอ้ไม่ล้ำหน้าครับเศรษฐวุฒิวงสายโอ้มีตัวเติมขึ้นมาน้อยไปต้องดึงจังหวะรอก่อนครับคืนกลับมาที่อาตาไอเนียโอ้โหจับเข้าซ้ายสวยครับแล้วลองซัดลูกนี้ พงษ์รวิทย์ครับ แล้ว ผู้ตัดสินปานวินหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ผู้ตัดสินปานวินเริ่มเกมในครึ่งเวลาหลังครับ แพร่วรุษบุญสุขครับ แทงออกมาทางซ้ายแอตตาไอเนีย ถึงบอลด้วยครับไม่ออกครับเสียงลุยจะดวลกับสกลวัดแต่ออกสุดเส้นแต่ไม่ได้เปิดเลยครับสกลวัดมาขวางไว้ได้ครับลูกนี้ไม่ฟาวโอ้โหเอาตัวรอดได้ดีครับ พงษ์รวิทย์ครับเปิดฟรีคิกลูกนี้ เข้ามาในกรอบเขตโทษอู้แล้วได้มงมาเอาเรียบร้อยเลยครับธมพัฒน์บุญเลิศโอ้โห โดนมงย้อนที่เสาสองครับ เป็นหมายเลข6แล้วครับ ไปดูจังหวะได้ประตูขึ้นนำของจันทบุรีครับในนาทีที่76ครับ เริ่มต้นจากฟรีคิกของพงษ์รวิทย์ครับ เปิดให้สัญญาณกับเพื่อนครับดูแล้วเปิดมาโอ้ตรงนั้นนี่ดูครับแลบขึ้นมามงครับธวัชชัยโอ้มงย้อนกลับไปที่เสาสองนี่โอ้ต้องบอกว่าเหลี่ยมมาพอดีเป๊ะเลยครับ ดูครับมงย้อนมาโอ้โหเนี่ยย้อนเสาสองไปโอ้โหหมดสิทธิ์รับครับแบบนี้ ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ ลังสีมัน เปิดเข้ามาได้มงโอ้โหบอลตกพื้นยิงตวัดยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้แพทริกคูดครับ โอ้ตีเสมออย่างรวดเร็วครับในนาทีที่79เท่านั้นครับ ผมมาดูภาพช้าครับจังหวะได้ประตูตีเสมอของแพร่ครับ ขึ้นเกมทางขวาครับ หลังสีมันเติมขึ้นมาครับ แล้วเปิดมาให้แพทริกคุดมงจังหวะแรกนี่มันโดนไม่เต็มหัวเท่าไหร่แต่บอลยังกลับมาโอ้โหตวัดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ นาทีที่79ครับดูลูกเปิดของรังสิมันครับ เราแพทริกคูดเนี่ยหม่งไม่โดนจังหวะแรกไปโดนสกลวัดแล้วมาเข้าทางแพทริกคูดครับโอ้โหตวัดยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับ วงรวิทย์ให้เข้ากลางมาโกซุนกีตวัดออกมาให้โมต้าเปิดเข้ามาอุ้ยฉลับนิดนึงโอ้ยังขวา เอามาดูภาพช้าครับจังหวะได้ลุ้นประตูของ จันทบุรีครับ โอ้เกมของจันทบุรีก็อันตรายทีเดียวครับ ดูให้กันมาตรงนี้โกซินกีครับตวัดออกมาทางซ้าย แพทริก โมต้าครับ กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาโอ้ฉลับนิดนึงแต่มีตัวบังขวางไว้ครับ ผู้ตัดสินเข้ามาเตือนครับในกรอบเขตโทษ มีปะทะกันครับ ลูกเตะมุม เทวาเปิดโค้งโค้งเข้ามาโอ้ได้มงที่เสาแรกโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับ รอบนี้นี่เป็น อดิศักดิ์แล้วครับโอ้โหกองหลังทั้งสองคนครับ ดูครับจังหวะได้ประตูที่2ของจันทบุรีครับ ในนาทีที่89ครับ โอ้ลูกเตะมุมของเทวาครับ ดูเปิดเข้ามาแล้วโอ้อดิศักดิ์ได้สะบัดมงตรงนั้นโอ้โหขึ้นคนเดียวเลยครับ โอ้โห นี่ครับดูเปิดมาแล้ว เสาแรกครับโอ้โหได้มงเต็มหัวครับ สุเมธมงหนุนกลับเข้ามา อาตาไอเนียแตะ จิ้มเข้าในมาปฏิกุลจะพลิกเอาจังหวะนี้ฉกได้แล้วยังไงครับเรียบร้อยครับโอ้โห พานุพงศ์ครับ โอ้โหมาฉกได้ครับ ตีเสมอได้ครับ2-2ครับภาพช้าจังหวะได้ประตู ตีเสมอของแพร่ก่อนครับ โอ้โหเกมมันจัดเลยครับ ดูครับจังหวะ อาได้เนี่ยครับลุยเข้ามาจิ้มมาแพทริกคูดนี่โอ้โหโดนบังครับไม่ถึงครับแล้วเนี่ย ตรงมุมบนครับพานุพงษ์มาจากไหนไม่รู้ครับโอ้โหฉกบอล เนี่ยครับแล้วโอ้โหมันจะเลี้ยงเข้าตรงตะข่ายไปเลยด้วยครับ โอ้โหเนี่ยครับบอลตกพื้นเนี่ยโดนบังมาแล้วครับแพทริกคุดเข้าไม่ถึงแล้วพานุพงษ์เนี่ยมายังไงครับโอ้โห ฉกเอาไปกินดื้อๆครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ โอ้โหแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับจันทบุรี FC ไป2-2ครับ